สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Star Payakorn คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน โดยพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีธนู ระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที และช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกร ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที ถึงวันสิ้นปี คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาอีกช่วงหนึ่ง อิทธิพลของดาวเสาร์จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรกันบ้าง ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีโอกาสทำคลิป เพื่อพยากรณ์ดวงชะตาของท่านอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีธนู ระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์จรในภพที่หนึ่ง ตนุ แปลว่าตัวตน หมายถึงรูปร่าง สภาพของบุคคล นิสัย ความประพฤติ จริตกิริยา สุขภาพอนามัย ดาวเสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์ เป็นดาวโทษทุกข์ ทับราศีเกิด ทับอาทิตย์กำเนิด ส่งผลทำให้ต้องรับภาระที่หนักหน่วง ทั้งเรื่องตัวเอง การเงิน การงาน และความเป็นอยู่ การดำเนินชีวิตจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น ต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคสำคัญสำคัญมากมาย ควรระวังดูแลรักษาสุขภาพอนามัยตนเอง และพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี เพราะอาจเจ็บป่วยเป็นเวลานานๆ เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เกิดความวิตกกังวล การใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังอุบัติเหตุ ระวังจะเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ จะเกิดอาการเครียด จะสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง การงานจะมีการเปลี่ยนแปลง ถูกออกจากงาน ตกจากตำแหน่ง จากบ้านจากเมืองเป็นต้น ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่สองกดุมภะ และเรือนชะตาที่สามสหัชชะ จึงเกิดความวิตกกังวลเรื่องความเป็นอยู่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง และการคบหาสมาคม จึงควรระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้ดี ระวังจะมีปัญหาอุปสรรคนำความเดือดร้อนหนักใจมาให้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดให้ดี เพราะอาจจะนำความเดือดร้อนหนักอกหนักใจมาให้ ช่วงดาวเสาร์โคจรมาทับราศีเกิด จึงควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังหลักโหราศาสตร์ที่ว่า เสาลาหนึ่งสองไซสามยิ่งแท้เอ่ย หรือที่ว่า พระเสาร์จรมาต้องลักมีการหนักอย่ายาตรา เสียทรัพย์มากนานาทั้งชีวาอาจวอดวาย ส่วนในคัมภีร์จักรทีปนีกล่าวว่าเสาจรประทับลักคนนั้นจะหม่นหมอง เสียทรัพย์และสิ่งของคลุเหตุจะพึงมี ดังโปริศาสราษฎรเขาก็ขับหนี จากขัตติยาสีสิริราชนคร เมื่อดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาในดวงชะตา ควรดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง จะมีความทุกข์เศร้าหมอง จะเสียทรัพย์สินเงินทองและสิ่งของ จะเกิดเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้น มีความทุกข์ต้องออกจากที่อยู่อาศัย เปรียบประดุจดังพญาโปริศาจซึ่งถูกราษฎรขับออกจากพระนครไป ดาวเสาร์โคจรมาทับอาทิตย์ คัมภีร์จักรทีปนีกล่าวว่า เสาร์ทับพระอาทิตย์ ปฏิสนธิในชาติ ชนนั้นจะถึงคาด บ่มีทรัพย์จะสาทาน ถ้อยความจะถึงตู ผิศัตรูจะปองผลาญ แม้นหมิ่นประมาทการ ก็จะเป็นอันตราย หมายความว่าเมื่อดาวเสาร์โคจรมาทับพระอาทิตย์กำเนิด ต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะมีเรื่องที่ไม่ดีด้วยประการต่างๆเกิดขึ้น ให้ระวังดวงตก หรือมิฉะนั้น ทรัพย์จะหมด จะมีถ้อยความมาถึงศัตรูหาโอกาสทำร้าย ถ้ามีความประมาทก็จะเป็นอันตราย เมื่อเสาร์ทับอาทิตย์มีสถิติว่ามักจะเสียตำแหน่งหน้าที่การงาน งานราชการและงานบริษัทให้พึงระวังตัว จะป่วยหนัก หากจะตั้งคำถามว่าชาวราศีธนูจะเป็นดังนี้ทุกคนหรือไม่ ขอตอบว่าไม่ใช่ เพราะบางดวงชะตาดาวเสาร์ให้คุณก็มี บางดวงชะตาดาวเสาร์เป็นเดช สี มนตรี จรมาทับ ย่อมให้คุณ และหากดาวพฤหัสบดียังให้คุณ จึงพอคุ้มดวงชะตาได้ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกร ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันสิ้นปีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวเสาร์เจ้าเรือนกดุมภะและสหัชชะ โคจรในเรือนกดุมภะ กดุมภะแปลว่าสมบัติ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองและหน้าตา สหัชชะ แปลว่าเกิดร่วมกัน หมายถึงพี่น้องที่เกิดท้องเดียวกัน คนใกล้ชิดเพื่อนฝูง การคบหาสมาคม การเดินทางใกล้ๆ การติดต่อสื่อสาร การเขียนจดหมายเป็นต้น เมื่อดาวเสาร์มาอยู่ในภพที่สองกดุมภะเป็นเกษตร เจ้าชะตาจะสร้างหลักฐานได้ มีรายได้ผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำ ฐานะความเป็นอยู่มั่นคงขึ้น แต่เจ้าชะตายังจะต้องเหนื่อยยาก คิดมาก ทุกข์ วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การทำมาหากินเพื่อสร้างหลักฐาน มีภาระที่ต้องจัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หลักทรัพย์ บ้าน ที่ดิน ยวดยานพาหนะ ญาติพี่น้องในครอบครัว จะใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่องการคบหาสมาคม พี่น้องเพื่อนฝูง คนใกล้ชิด มีภาระรับผิดชอบ มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมากขึ้น จะมีภาระเกี่ยวกับสินเชื่อในการกู้ยืมเงิน เพื่อมาซื้อหาอสังหาริมทรัพย์ บ้านเรือน ที่ดิน และยวดยานพาหนะ จะเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วจึงจะได้ทรัพย์สินเหล่านั้นมาในที่สุด จึงควรประมาณกำลังและสถานการณ์ทางการเงินและความสามารถให้ดี จะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคต ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่และโคจรช้า จึงใช้เวลาในการต่อสู้ดิ้นรนนานกว่าจะสำเร็จได้หลักฐานมาแต่ละอย่าง ดังนั้นจึงค่อยเป็นค่อยไป ต้องใช้เวลารอคอย ทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยและวิตกกังวลใจมิใช่น้อย ท่านอาจจะกลายเป็นลูกหนี้ระยะยาวในการผ่อนชำระสินเชื่อ อีกประการหนึ่งควรระวังจะเกิดปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับญาติพี่น้อง จึงควรดูแลรักษาสุขภาพอนามัยความเป็นอยู่ และดูแลรักษาทรัพย์สินให้ดี ตำราเรียกเสาในภพที่สองว่าเป็นทุละทุลา แปลว่าทุกทุกยากยาก ตำราว่าเสาลาหนึ่งสองไซสามยิ่ง แท้เอ่ย จึงทำให้เกิดอาการทุกทุกยากยาก เรื่องทรัพย์สินเงินทองเนืองๆ การที่ดาวเสาร์เป็นเกษตร แสดงว่าสามารถสร้างหลักฐานได้มั่นคง จะประสบความสำเร็จด้านทรัพย์สินเงินทองในที่สุด และนี่ก็คือคำพยากรณ์จากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีโอกาสทำคลิป เพื่อทำนายดวงชะตาของท่านอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ